โอ้โหเนี่ยนะยศใหม่คนดูครับ ยศผู้บัญชาการสูงสุด มีแค่คนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นะ มีแค่คนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอ้โหนี่เดี๋ยวกดให้ดูเลยว่ายศนี้เป็นยศสุดท้ายในเกม pb คือยศที่แบบสูงสุดของจริงแล้วนะครับไม่ใช่ยศห้าดาวฮีโร่นะครับนี่กดให้ดูเลยนี่เห็นไหมมันไม่มียศต่อไปแล้วครับคือตันแล้วตันเลยโอ้โห มันเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นี่เองนะโอ้โหวิบวับวิบวับฮะตอนนี้ที่ก็ดูเห็นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันยังไม่มาอย่างเป็นทางการนะครับอ่ายังไม่มาอย่างเป็นทางการมาอย่างเป็นทางการมาจริงๆเนี่ยวันที่ สิบห้านะครับผมมาวันที่สิบห้านี้นะครับผมอ่าแต่ว่าอันเนี้ย เหมือนว่าเขาได้แบบว่าได้ทดลองจาก จี เอ็ม นะครับผมอ่าอันนี้เป็นผู้เล่นธรรมดานี่นะครับเข้ามาดูอันดับของเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้ผมดูอีกวันหนึ่งนะก็คือ ยศไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับที่กำลังขยับอยู่เนี่ยนะครับผู้บัญชาการสูงสุดเนี่ยมาดูอีกทีนึงเนี่ยนะครับอยู่กับ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะครับนี่ฮะนี่เดี๋ยวกดคลิกให้ดูเลยนี่เห็นไหม ก็นะครับถ้าย้อนกลับมาดูตัวที่ผมเข้าอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ได้เป็นอ่ายศใหม่แล้วนะครับก็เป็นยศ ห้าดาวฮีโร่ธรรมดานะฮะเป็นห้าดาวฮีโร่นะครับไม่ใช่ห้าดาวธรรมดานะครับเป็นห้าดาวฮีโร่นะครับอ่าก็ดูเหมือนว่าเขาเรียกไงมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละวันนะครับจนกว่าจะถึงวันที่สิบห้าเนาะก็คือถ้ามาวันจริงเนี่ยนะครับก็จะต้องนับตาม อี พี นะครับก็คือใคร อี พี เยอะสุดเนี่ยก็จะได้ยศใหม่ไปนะครับผมนะยศผู้บัญชาการสูงสุดนะครับที่มีหนึ่งคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับอ่าตามนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่าผมอธิบายตรงไหนที่แบบมันผิดหรือยังไงอะไรยังไงนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆผมก็แอบไม่เข้าใจอยู่ประมาณหนึ่งฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาห้องเล่นให้คนดูได้ดูกันนะครับผมนะแต่บอกไว้ก่อนนะว่ามาจริงๆวันที่สิบห้านะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูผมทำคลิป อธิบายเกี่ยวกับยศใหม่ไปดูกันได้นะครับมีแค่หนึ่งคนในเซิร์ฟเวอร์นะจริงๆมามาจริงๆก็มีแค่หนึ่งคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เออ อ่ะก็นะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยซิในตัวมีอะไรเอ่ยมีอะไรบ้างไหนดูหน่อยไหนดูหน่อยมีบาเลตด้วย ว้าว ก็ไม่ธรรมดาด้วยนะเนี่ย <laughs> เออจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ อืม ปืนเยอะปืนเยอะ นะครับปืนเยอะ อ่ะ ว้าว มีซองควง ครบรอบหนึ่งปีกาลิน่าด้วยอุ้ยซองควงเก่าๆเยอะนะเนี่ย อืม ตัวละครนะครับ อ่ะโอ้ของเยอะ <laughs> เออของเยอะของเยอะอ่าไอเทมก็หลักๆทั่วไปเนาะ ไอเทมก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับอ่ะเครื่องประดับปืนมีไหมถาวรเอามีซะด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับมีซะด้วยนะครับแล้วผมเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย ผมเล่นอะไรได้บ้าง ขอเล่นทีเจ็ดได้ไหม นี่ <laughs> เป็นไงล่ะเด่นกว่าชาวบ้านเขาอะดูดิ <laughs> เฮ้ยจะว่าไปมันก็เขาเรียกอะไรมันก็แปลกๆเนาะ ถามว่าสำหรับผมอยู่ในเกม มันสวยไหมก็ บอกตรงๆว่ายังไม่ชินก็ยังบอกไม่ได้ว่ามันสวยไหมแต่ที่แน่โอ้ยเชดยศใหม่ <laughs> เอาเว้ย <laughs> เขาอ่านว่าอะไรพี่พี่ปี๊ดพี่ปื๊ดเขาอ่านว่าอะไรพี่พี่ปี๊ดพี่ปื๊ด งานเขาแล้วเราเราบอแมน <laughs> เราบอแมนเขาอะเดี๋ยเออ เราเป็นพรีตะนะฮะมาเดี๋ยวพรีตะลุยเองนะครับ ขอเล่นหน่อยนะขอเล่นหน่อยนะ เซตโดโลโก้อย่างที่ ไม่นี่โลโก้อย่างที่ เฮ้ยหน้าเด้งโอ้โหเรียบร้อยฮะ หน้าเด้งครับเกมพลิกเลยฮะยศอะไรครับเท่จัง เอ้ย เอาว่ามีแต่คนมีแต่คนพิมพ์อย่างนี้นะฮะ เจ้า ไอเราก็ ไม่รู้จักกับเจ้าของตัวตัวด้วยเดี๋ย หรือว่ารู้จักวะ เอ้าโอ้โห เจ้าของตัวถ้ามาดูอย่าอย่าเพิ่งด่า โดนเจ้าของตัวด่าแล้วตอนนี้จริงโดนเจ้าของตัวด่าแล้ว อารมณ์บอกเดี๋ยวรอบหน้ากูไม่ให้มึงแล้วเออรอบหน้ากูไม่ให้มึงเล่นแล้ว เนี่ย อย่าพึ่งทางสายอ่ะเออทางซ้ายอย่าพึ่ง ไป headshot you know รถไฟยาวๆตอนนี้ headshot อืม โอ้โหแตก <laughs> เดี๋ยวขอซื้อต่อสองร้อย เราจะรู้หรือไม่ ว่าคนที่เล่นอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่เจ้าของรหัสนะจ๊ะ มุดก่อนมุดก่อนมุดก่อน พี่เป็น จี เอ็ม ครับ <laughs> พี่เป็น จี เอ็ม เหรอครับก็มาโอ้ยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย แน่นอนครับผมผมเป็น จี เอ็ม ครับผมเป็น จี เอ็ม ครับ เอ้าอ๋อเกมจบเอ้ากด enter มือไวไปหน่อย ยศใหม่ในประเทศจริงๆ <laughs> ยศใหม่ในประเทศจริงๆนะ เออ เล่นมาตั้งนาน เราก็ไม่ได้ดูเลยว่าเสียงเกมมันมันเบา ขออภัยคนดูด้วยนะครับ นะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เสียงเกมมันเบาขนาดนั้น นะฮะ ยศใหม่เท่จัง แน่นอนครับผม <laughs> ยศใหม่เท่จัง แต่มันก็เด่นตรงมันมีเอฟเฟกต์อ่ะอืมผมพูดเลย มันก็เด่นตรงมันมีเอฟเฟกต์อ่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยเดือดเดือดเว้ย โอ้โหกำแพงต้องเคลียร์ ยังไม่หาย bug จริงๆเนาะด่าน Red Rock เนี่ย อืมอยากให้เขาแก้จังเลย มันเป็นมานานมากแล้วนะครับ โอ้เน็ตเน็ตเน็ต ปรับปรุงอินเทอร์เน็ตของท่านด่วน ถ้าในขณะนี้เราไม่สามารถยิงท่านได้ โอ้โหกลับบ้านด่วนอันนี้กลับบ้านด่วนกลับบ้านด่วน เรียบร้อยยศใหม่ก็หัวแตกเดี๋ยวยศใหม่อ่ะ เรียบร้อยเช่นเนี่ยจอดอยู่นง โอ้โหนี่เขาเขาจริงจังเกมมิ่งไปหน่อยนะครับ ไม่มีใครพิมพ์เลย <laughs> ไม่มีใครพิมพ์เลยนอกจากเนี่ย เจ เจ โคลาซอนเนี่ยนะฮะอ่ะห้องนี้นะครับเรามาเซิร์ฟสิบเก้าแล้วนะ ก็ดูซิว่าจะมีใครทักเราหรือไม่แต่คิดว่าน่าจะไม่มีแล้วหรือเปล่า นะฮะเออ เขาน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละว่ามียศใหม่ เพราะก่อนเข้าเกมก็มีให้ดูนะครับ เช่นในช็อต อ่ะ ยศใหม่ อันนี้ทีเจ็ดดั้งเดิมเหรอ มันมีอะไรดี อืมทีเจ็ดดั้งเดิมโอ้โหกระสุนสามสิบนัด น้อย มันน้อยมันยังน้อยอยู่ มันยังน้อยอยู่ โอ้ไม่มีใครไม่มีใครไอ้นี่เลยนะไม่มีใครทักเลยนะ
Headshot.
เอาเว้ย มาเพียบเลยว่ะคุณดูเอาไงดีครับผมไม่ไหวแน่เลยคุณดู ผมไม่ไหวแน่เลย อัดตัวไปก่อนนะฮะ
Headshot. Chain headshot. Chain headshot.
โอ้หน้าเด้ง ยิง ยิงยศ ใหม่ โดนแบนนะครับ โคตรปั่นนะด้วยโคตรปั่นนะยศใหม่โดนแบนนะครับ
Double kill. Triple kill.
เอาดิยิงยศใหม่โดนแบนนะครับ โอ้ไกลไป
Headshot. Headshot. Chain headshot.
เอ้ย บางหัวคิดมัด อ่า ปั๊มก่อนปั๊มก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเราเราปั๊มโอ้โหเมื่อกี้ขึ้นเก้าสามเราไปชนยาใครหรือเปล่าวะเมื่อกี้
Headshot.
สวยครับสวยครับ อุ้ยอุ้ย
Chain headshot.
อุ้ยขอตาหน่อยครับขอตาหน่อยครับ ขอตาหน่อยครับ
Triple kill. Headshot.
เฮ้ยศูนย์ศูนย์ โอ้ย โอ้ไม่ไหววะ วัดกับปืนไกล คนละเรื่องเลย
Headshot. Double kill. Headshot.
กลับกลับ
Chain headshot.
อยู่ก็หลุดไปครับฝั่งตรงข้าม
Chain headshot. Chain killer. Headshot.
อย่าเด้ออย่าเด้อ เออ เออนะเออไปดี
Headshot. Double kill.
วิ่งวิ่งกลับบ้านวิ่งพร้อมก่อน
Headshot.
วิ่ง
Chain headshot.
โอ้โห พักไม่ทัน พักไม่ทันนะ เท่ากับโดนแบน ไม่โคตรสั่นเลย ปั่นเลย โอ้ไม่ชัดเจน
Headshot. Double kill. Triple kill. Headshot.
โอ้โหแฟงเบด แฟงเบดผมดูด้วยนะทำไมอ่ะ ทำไมแฟงเบดเรามันเป็นอย่างนี้อืมพอ พอเลยผมจะ ต่อไปนี้ผมจะไม่ใช้แฟงเบดเหลาอีกแล้วถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นนะ เออถ้าไม่จำเป็น
Red team win.
โอ้แฟงเบดพังคนดูครับ แฟงเบดพัง เราเล่นกันต่อครับเล่นขำๆแล้วกันนะ <laughs> ไม่มีใครทักเลยนะกลายเป็นเขาเรียก กลายเป็นว่า อยู่อย่างเงาเงานะอยู่อย่างเงาเงาไปเลยฮะ อืม
Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot.
ว้าย
Headshot. Chain headshot.
Chain headshot. Chain headshot. Chain killer.
อ้าวจบ <laughs> ไอ้ชมยศใหม่ไม่โดนแบน เออนะใครชมยศใหม่ไม่โดนแบนด้วย
Chain headshot.
อืม
Chain headshot.
ไม่ค่อยดีผมแบบ โคตรเกย์เลยครับ โคตรเกย์เหรออืม อืม เขาบอกเราเกย์นะเขาเขาบอกโคตรเกย์นะโดนเราแบน แน่ <laughs> เออได้โดนเราแบนแน่
Headshot. Chain headshot.
มุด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 
Chain headshot.
เอาหนึ่งเขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าเราฝั่งมุกนะ นายโดนเรากลับลำนายร้องนะ <laughs> อ่าจะบอกพี่ตะเรียบร้อย แล้วผมนี่ไงแล้วผมเล่นอยู่เนี่ยเออ ตาไหนแล้วตาเดียวกันปะน่ะ <laughs> ได้ผมป่ะอืมได้ผมป่ะ
Chain headshot. Chain killer.
โอ้โหมากันเรื่อยเลยดูดิน่ะ เลยเหลาขึ้น ไม่พอเอาอีก
Slugger.
เออ โดนแบน <laughs> ไม่พอไม่พอเว้ย เออเอาเรียบร้อย เอเคบอม แบน <laughs> เอาวะมาผมไม่ยอม โอ้เอเคบอม เอาก็แทบลวกเลย <laughs> แบนเลยตาเอาจบแล้วเขารู้ จบแล้วครับเฮ้ย ตาเธออะไรไม่ใช่ ไม่ ไม่ จบแล้ว เรียบร้อยตาไหนตาลูกหัวเขาครับตาอย่ามาทูดยศใหม่เอาเว้ยเป็นคนทักแรกนี่แหละนี่แหละที่รอคอยนะครับที่ไม่ได้ลอยคอแน่นอนนะ ที่รอตั้งนาน อยากให้ทักว่ายศใหม่เนี่ย ยศใหม่ผมที่ ไหมครับ เดี๋ยวมีคนโดนเหลาแล้ว เอ้า เรียบร้อยครับผมนะโอ้โหยศใหม่เนี่ยสวยนะ มองไปไปมาผมมองว่ามันก็สวย <laughs> ก็สวยนะครับแต่ก็บอกตรงๆว่าผมก็ยังไม่ชินไงเออ หนึ่งเดียวในเซิร์ฟเวอร์ในประเทศจริงๆเลย อุ้ยโอ้โห ถือคู่ยิงไม่โดนแต่พอถือเดี่ยวเพิ่งยิงโดนดูด้วยนั่นน่ะ เฮ้ย เกือบโดนเราแล้ว ไปครับชื่อเดจอด เฮ้ยหน้าเด้ง พี่ครับหน้าเด้ง หน้าเด้งได้อย่างไรเออ no <laughs> ชอบเลยวะ เรียบร้อย โอ้ย สองเอ้ยสามบ้างนายโหดมากเลยนะ โอ้โหหน้าเด้งฮะ ข้างหลังก็เข้า เฮ้ย ไม่เหลาหรอกโอ้โหแต่หน้าผมเด้งนะบอกเลยว่าถ้าหน้าไม่เด้งนี่โอกาสรอดนี่ก็ค่อนข้างที่จะ น้อยนะ เอ๊ะเรียบร้อยหลับ โอ้โหเรียบร้อยครับ โอเค นะ โอเคครับเหลือคิวสุดท้ายทีมเราก็ติดไปนะครับผม
Red team win.
โอเคนะตามนี้ทุกคนยศใหม่มีความเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมส่วนตัวผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm